จะดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร กดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
สำหรับบางคนนะครับเขามองว่าการมาวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเคยได้ยินข่าวหรือเรื่องราวที่ไม่ดีเกี่ยวกับวัดหรือพระบางรูปนะครับ และสำหรับใครอีกหลายคนเนี่ยเขามองว่าความศรัทธาเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุนิยมนะครับ เพราะเขามัวแต่มองแต่รูปปั้นนะครับ แต่คำว่าพุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นคืออะไร จะมีสักกี่คนที่เข้าใจในความหมายสิ่งนี้นะครับ สำหรับการเดินทางของผมในวันนี้ได้มาที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
สวัสดีครับผมว่าผมโจ๊กและทีมงานใน ADoo Channel นะครับในวันนี้เนี่ยผมกับตากล้องเนี่ยมาที่วัดโสธรวรารามนะครับวัดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยอ่ะผมรู้สึกได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกได้หรอกคือเขาทำใหม่หมดเลยอ่ะ แต่ว่าภายในวัดเนี่ยยังมีของเก่าอยู่อีกเยอะนะครับยังมีพระพุทธรูปยังมีพระพุทธโสธรอยู่ที่จุดเดิมนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าที่จุดเดิมแต่ตัววัดเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แล้วมาไหว้ทุกปีไหมครับหลวงพ่อโสธร
ก็มาไหว้ทุกปีนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันอยู่ในใจลึกๆอะว่าเราเชื่ออยู่ว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยเหมือนเป็น พ่อผู้ให้นะครับผู้รักษาให้ผมหายจากอาการป่วยทั้งหมดนะครับในตอนเด็กมันก็เลยกลายเป็นว่าผมเชื่อเรื่องนี้ผมก็เลยต้องมาทุกปีมาไหว้ท่านนะครับตอนนี้รู้สึกว่าวัดเนี่ยต่างไปจากเดิมเยอะเลยนะครับต่างตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะอึมครึมนะแล้วก็ ข้างในเนี่ยจะค่อนข้างมืดแต่ตอนนี้วัดทำสว่างมากเลยครับมีอะไรที่แบบดูอลังการมากกว่าเดิมเยอะเลยจากวัดที่ดูแบบเล็กๆดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแต่ตอนนี้คือใหญ่แล้วก็น่ามาเที่ยวกันมากเลยนะครับมาถ่ายรูปมาเดินดูรอบๆวัดนะครับมาเดินดูเพราะว่าซุ้มประตูทุกอย่างเขาเปลี่ยนหมดเลยยกเว้นจุดวางพระอย่างเดียวนะครับที่เป็นจุดเดิมทั้งหมดก็อยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านนอกนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนโอเคเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
ถึงแม้ว่าตัววัดนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงไปมากมายแค่ไหนนะครับ แต่ความศรัทธาของผู้คนที่หลั่งไหลเข้ามาในวัดแห่งนี้ ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ ดูได้จากร่องรอยของคนที่เข้ามาแปะทอง คนที่เข้ามาห่มสบงให้กับหลวงพ่อนะครับ หรือแม้แต่คนที่นำไข่มาแก้บนนะครับ ไม่ว่าจะบนเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเห็นว่ามีคนเอาไข่ต้มมาแก้บนเยอะมากเลยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่วิหารหลวงพ่อโสธรกันต่อนะครับ มาตามผมมาเลย
นี่คือที่ไหนคุณโจ๊กครับ
อันนี้จะอันนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ของหลวงพ่อโสธรนะครับ แต่ก่อนเนี้ยจะเป็นสีขาวนะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นใช้หินอ่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะถ่ายวิดีโอได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนนะครับ
เศร้าเลยครับ ไม่ถ่ายข้างในนะครับ
เศร้าเศร้ามากครับ แทบจะร้องไห้แล้วเนี่ย
แล้วข้างในเป็นไงบ้างครับคุณโจ๊ก
ข้างในสวยครับ ข้างในก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า
เหมือนเดิมนี่คืออะไรครับ
อ่าบรรยากาศเหมือนเดิมครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะจำลอง รูปแบบมาจากฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าข้างในก็จะเป็นของใหม่ ไม่ให้ถ่ายวิดีโอ ไม่ให้ถ่ายภาพ ไม่ให้อะไรเลย สักอย่าง คือเป็นข้อห้ามของที่นี่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวคนจะเอาไปใช้ ในทางที่ไม่ดีนะครับ
ที่วิหารแห่งนี้นะครับ ผมว่าเป็นวิหารแห่งดวงดาวนะครับสำหรับผม เพราะว่าเหมือนกับผมหลุดเข้าไปอยู่ในดาวอีกดวงหนึ่งเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าด้านบนของฝาผนังเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนกับว่า เป็นรูปดาวนะครับ แล้วก็เป็นภาพมืดๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองเข้ามาสัมผัสภายในกันดูเองนะครับ แล้วลองคอมเมนต์กันบอกได้นะครับว่ารู้สึกเหมือนกับผมไหมว่าเราหลุดเข้าไปอยู่ในดาวอีกดวงหนึ่ง
เนี่ยครับกำลังจะเดินไปตรงที่จุดชมวิวนะครับ เป็นจุดให้อาหารปลานะครับ แล้วเขาเป็นจุดที่ว่า เจอหลวงพ่อที่ลอยน้ำมานะครับอ่าคือแม่น้ำตรงนี้จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ หลวงพ่อมาด้วยกันสามองค์นะ ทั้งหมด หลวงพ่อจะเป็นองค์ที่สองที่ เหมือนกับว่า ขอขึ้นมาให้อยู่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า เดิมทีเนี่ยไม่รู้นะว่าหลวงพ่อเนี่ยใครเป็นคนสร้างหรือใครเป็นคน นำมาแต่ว่าเขาเจอหลวงพ่อลอยน้ำมาส่วนองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับหลวงพ่อโสธรเนี่ยจะเป็นองค์ที่เอ้ยองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สามจะมาเล่าให้ฟังวันหลังหลวงพ่อโสธรจะเป็นองค์ที่สองนะครับองค์กลางนะครับเขาบอกอย่างนั้นก็คือเป็นพระสามพี่น้องนะครับ จุดนี้ก็คือจุดชมวิวนี่แหละที่เขาเจอหลวงพ่อแล้วก็ ทำพิธีตอนแรกเอาขึ้นมาไม่ได้นะคือหลวงพ่อหนักมาก แต่ว่าไม่รู้ลอยน้ำมาได้ยังไงแล้วก็ทำพิธีเนี่ย คือเหมือนกับว่าอัญเชิญหลวงพ่อ ให้ขึ้นมาจากแม่น้ำ เพื่อมาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ เราจะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยมีความสวยงามมากนะครับคือเป็นแม่น้ำบางปะกงซึ่งจะไปทะลุออกอ่าวไทยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ที่เราเห็นนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับทั้งสายเลยที่ที่เจอหลวงพ่อแล้วก็ พราหมณ์ผมไม่แน่ใจว่าพราหมณ์หรือว่า หมอเขาหมอนะครับเขาจะมาทำพิธี ดึงหลวงพ่อขึ้นมานะครับท่านลอยอยู่กลางแม่น้ำเลยแล้วก็ ลอยมากันสามองค์เนี่ยแต่อีกสององค์เนี่ยคือคว้าไว้ไม่ทันนะครับ แล้วเขาก็ใช้เชือกเนี่ยพยายามจะดึงเข้ามาตอนแรก ดึงไม่เข้านะครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลวงพ่อหนักมากแต่พอทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อแล้ว ก็ดึงเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขึ้นไปประดิษฐานอยู่ข้างบนนะครับอย่างที่เราเห็น แม่น้ำเนี้ยเราสามารถไปที่วัดอีกวัดหนึ่งได้นะครับเมื่อก่อนจะมีเรือนั่งจากที่นี่ ไปถึงวัดสมานได้นะครับ เดี๋ยววัดสมานเนี่ยเราไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้นี่ก็พูดถึงวัดนี้ก่อนนอกจากจุดนี้ มีจุดนางรำมีจุดถวายขอพรแล้ว คนที่มาบนบานส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเอาไข่เนี่ยมา บนให้กับหลวงพ่อนะครับเพื่อเหมือนกับว่าให้หลวงพ่อช่วยรักษาให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของความรักด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ ผู้คนไม่ควรจะขอกับหลวงพ่อนะครับก็คือขอลูกนะเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ย มักจะส่งทหารที่เป็นทหารออกไปรบเนี่ยมา ให้เป็นลูกของตัวเองนะครับแล้วก็ อายุเนี่ยอาจจะสั้นหรืออาจจะพิการนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ถ้าใครอยากจะมาขอลูกนะก็มาขอได้นะครับเพราะว่าหลวงพ่อเขาให้ทุกอย่างนะ ลมเย็นไหม
ปิดคลิปด้วยปิดคลิปด้วย
ก็ที่วัดหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นความสวยงามนะครับ ได้เห็นทุกอย่างเลยนะครับของที่นี่ได้เห็นแม่น้ำได้เห็นว่าแม่น้ำใสสะอาดขนาดไหนนะครับ ถึงว่าจะเป็นแค่แม่น้ำแต่ว่าก็มีความสำคัญนะครับกับคนไทยมาอย่างช้านานนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บาย โดดน้ำกัน จู้